สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะเราก็อยู่กับเกม
อามวย
Left four Dead ไอ้ใช่ เนี่ยไป Left four Dead แล้ว
Left four Dead ไหนเนี่ย
คือ Resident Evil หกครับ แล้วก็บวกกับเอ่อ Left four Dead ไปด้วย เพราะเป็นเอ่อเป็น mod อะไรอย่างนี้นะฮะ
กลายเป็นเล็บเล็บเลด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 
อ่าครับผมผมรับบทเป็นนิกครับผมจาก Left four Dead สอง แล้วก็พี่ซาลามิเดอร์นะรับบทเป็นเอดาวอลนะฮะจาก Resident Evil หกนะครับผมอ่าเราไปกันดีกว่า
เป็นอามวยฮะ
ก็แนะนำเป็นยานิดหน่อยครับผม
อืม
วันนี้เราจะมาแข่งเก็บคะแนนกันนะครับ
เรื่องของเรื่องคือผมกำลังอ่านไททันอยู่ครับแล้วเขาก็มาชวนผมเล่นครับ
อ้าวคุณทักมาก่อนไม่ใช่เหรอครับ
อ้าว คุณทักแล้วคุณบอกให้ผมรอผมก็เลยอ่านไททันรอเลย
อ่าไปท่านรออ๋อโอเค ก็ดีครับ อ่าไปท่านเพราะผมดูนี่ดีกว่า การ์ตูนอนิเมะ น่าจะง่ายดีดูเป็นซับซับไทยอ่ะ
ผมอ่านเพื่อเพื่อไม่ให้ใคร spoil ก่อนผมอ่ะ
อืมอย่า spoil ครับเรายังอ่ะมันยังไม่จบเลย
ไม่ดีครับ ไม่ดีครับใครสใคร spoil นี้ปาปืนใส่หัวเลยฮะ
<laughs> มานะ <coughs> แล้วเราก็อยู่กับด่านเดอะเอ่อ No Mercy นะในนี้ โอเค เราข้ามมาดีกว่า ใครจะเก็บได้คะแนนมากที่สุดครับ ดูกัน
ไอ้ช่วยกันเก็บเวลาก่อนดิ
ออฟทราบ ตามนั้นครับ อืมอยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้นะ ผมเดินมั่วแล้ว เอ้ยตกใจ
โอ้โหซอมบี้มันมันล้อมเอด้าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยร้อนแรงครับ เฮ้ยผมเก็บ point เอ้ย point ข้างนอก เก็บได้ปะ คือต้องยิงวะ เออยิงยิงยิงด้วยครับ
ยิงได้ยิงได้เฉพาะเวลาเวลาแต่เวลาเตะเตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียวครับ
เฮ้ย พอยต์เป็นสีเขียวที่ได้คะแนน
โอ้ยเพียบเลย
อย่าใจะเย็นโอ้กัดหลัง คอกูบวมหมด ในเอ่อ แต่ถ้าหาพวกไอเวลาเนี่ยต้องสงสัยในร้านน่าจะมีนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ
เตะครบแล้วเนี่ยเตะจะครบแล้วเนี่ย เออนี่ขอบอกไว้ก่อนนะครับเล่นสองคนนี้ซอมบี้จะเยอะมากเลยครับ
จัดไปครับผมชอบ ผมชอบอะไรเยอะๆครับผม
งั้นคุณก็โดนกัดคนเดียวแล้วกันนะ
<laughs> เอด้าระวังด้วย
เอด้าวิ่งอย่างเดียวแล้วค่ะ
เอด้าช่วยยิงหน่อยก็ดีนะ มันเยอะเหมือนกัน
ก็บอกว่าคุณชอบไม่ใช่เหรอเอด้าบอกจัดไป
แต่ไม่นี่กระสุนก็จะหมดเหมือนกันครับไม่ใช่ผมถ้ากระสุนเยอะก็ไม่ได้ว่าอะไร
เอาเฮ้ยกดผิด โอ้ยไซส์คอ
ไหวหรือเปล่าครับ เก็บคะแนนเก็บเก็บคะแนนหมดยังครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
รับทราบ ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดนาทีนะเวลาตอนนี้
โอ้ยโอ้ยหน้าแหก โอ้ยโดนไซส์คอ
ไม่ อ๋อเก็บแล้วโอเค
โอ้ยเเพนแล้วเพนแล้วเยอะเกิน
อืม เรียบร้อยแทง ซอมบี้ตำรวจ
โอ้
อืมปัดดิเว้ย แทง ได้ใจ ร้านหมูร้านหมูเนื้อ
ย ไซส์คออีกแล้ว
เรียบร้อยครับ ซอมบี้ตำรวจ โอเค
ซอมบี้มาไซส์คอเยอะจัง
แต่นั้นมีกระสุนเยอะมาครับ
เอาน้อยหนาไปกิน
ต่อแถวแถวพี่อะ คอมโบผมห้าสิบสองแล้ว เก็บ
มันก็ได้เหมือนกันแหละคอมโบอ่ะ
ก็ <laughs> ก็บวกกันนี่แหละ อืมห้าสิบสี่แล้ว
โอ้ย
ร้านหมูร้านเหมือนี่เก็บหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
จะเยอะไปไหนโอ้ยโดนปลา
เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะเสียงนี้คุ้นๆเลยครับไอ้นี่มาแน่นอนเลย ไอ้ตัวชื่อตัวอะไรวะ
โอ้ทางหัว
วิกเออวิกจำได้แล้วครับ
สวีทอ่ะ
วิก
อืมมันไส้ตอนไหนยิง
อ้า หมา หมา
อืมเรียบร้อย
หมาไอ้สัสหมา หมาหมาหมา หมาโอ้หมาอีกแล้ว
โอ้ยหมาหมาหมา
หมาเยอะหมาเยอะเลย จากหมา หมาอ้า ช่วยด้วยจะตายแล้ว เอ้ยช่วยด้วย
หรือออนมาช่วยแล้วอ้าตัวแดกหัว
เร็วไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
พอลีออนเนอะ
รีออนอะไรผมนิก
เอาเหรอ หลงตัว
ไหวแล้วผมกำลัง reload อยู่ โอ้โอเคพระเจ้าช่วย
เห็นแล้วจะโดนหมาแดก
อ่าชื่นใจ <laughs> กูรอดไปได้เฮ้ยไม่ไอเดอร์
ไป อ้าวตาย
ไอเดอร์โดนไงโดนซ้ำแล้ว
โดนแดกหลัง
โดนซ้ำแล้วครับเอด้า ตายคารถครับตอนนั้น ตายยากจริงแล้วก็ตายจนได้ครับผม เอเดอร์
เอ็ด
โอเคเรามาเอาใหม่อีกที
ไอเวน
ผมชนะครับรอบหนึ่ง
เวนพ่อใคร
โอเคครับรอบสองนะฮะ เขาจะใครใครจะตายก่อนกันครับเราดูกัน
นิกคนเดียวล้มทั้งทีมเลย มาใหม่เก็บให้ครบนะ
สิ่งแรกคือเราต้องเก็บเวลาก่อนเลยผมเป็นอะไรที่ดีที่สุดครับ ไป Mission Start
ครับ ปรับโหมดก่อน
ร้านหมูเนี่ยมีแน่นอนเลย อืมแทง เดี๋ยวผมเก็บ point ข้างที่นู่น
ช่วยกันเก็บคนละเล็กคนละน้อย
เรียบร้อย
อ๋ออย่าเพิ่งเก็บดิครับ
อ้าว โทษที เก็บไปแล้ว
ไปลุกลุกขึ้นมาเดินไม่ถึงสองก้าวตายแล้ว
อ๋อ point มันคูณด้วยนี่ว่า ผมว่าแล้ว
มันคูณไงก็บอกแล้วอย่าเพิ่งเก็บ
โทษครับโทษครับ ผมรีบไปไหน ต้องรู้ตั้งหนึ่งพัน
ไป
อืมแทงเวลา
เออซอมบี้
อืม เรียบร้อยติดลูกไหมน้อง
เอ้า
เพื่อน้องต้องการที่ดี
เอาโอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้น
เอด้า
เดินหลงมาเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไปดูข้างบนก่อน อืมอ้อมเอามาทำไมไอ้บ้านนะ อืม ตรงรถน่าจะมีไฟเปล่าไม่มีนี่หว่าเอ้ยแต่มีเจอผมเจอสมุนไพรแทนอ้าวปลาปลากระบองปลากระบอง
ระวังปืนกลนะระวังปืนกล
ปลากระบองมาทำไม ผมต้องใช้ให้คุ้มเลยของเนี่ย
เอ้ากำ
ไหวหรือเปล่าครับ
เฮ้ย ถีบหัวแตก
เอ้ยตายยัง ตำรวจตำรวจไม่ตาย โอ้คือปีนขึ้นมาทำไมเนี่ยตำรวจตำรวจลงไปลงไป อ้า อีกนางเป็ด ชีพเอาติดว่าวแป๊บนึง ตี มาเยอะมาเยอะ มาเยอะลูกเอ้ย อืมเหนียวลูกเอ้ย ขอบคุณครับ เก็บกระสุนก่อน ก็ปีนไม่เอาปีนได้นี่หว่า
โอ้ยมันไซส์หลังตอนไหนเนี่ย
ไม่ปีนวะ เวละสงสัยต้องลงแทน โอเครับทราบอย่างนั้นเนี่ยแหละ ลงเยอะเยอะลูกเอ้ยเยอะเยอะเยอะกูจะปีนทำไมวะเนี่ย
อืมแทงหัว
ลงเว้ย เฮ้ยอะไรอะโอ้โหมาเป็นควันเลยครับ
โอ้ยมันโดดไซส์หลังอีกแล้วอ่ะพวกซอมบี้มันชอบเล่นหลังอ่ะ
อืมอื เจอนี่ไป
เอากำเอ้
เจ็บเจ็บ
ยไม่ไม่
อีหลบไปพวก หลบไฟหลบไฟหลบไฟ เออ แม่สะใจไว้ ซอมบี้พวกนี้มัน เฮ้ยซอมบี้หมดไฟปิ้ว เรียบร้อย
กระสุนเก็บกระสุน
เออ สบายมาก อุ้ย
อ๋อลิ
โดนนะเนี่ย
อ๋อนิกนายอยู่ไหนอ่ะ
ไหวไหม
ชอบชอบจะพูดลีออนตลอดเลย
อ่ะ ยา ได้ป่ะครับ
อ้าวกำ
เฮ้ยวิกมาครับระวังด้วย
เอ้ย โอ้ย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 โดนปูปลาใส่หน้าเอ้ยใจเย็นใจเย็น
วิกครับวิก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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหันหลัง กดผิดอีก เอ้ยสไลด์
เรียบร้อยครับวิกเสร็จผม เฮ้ยมีสมุนไพรครับเก็บทำยา
ดอกบัวคู่เหรอ
แน่นอน นึกว่าดอกโบงูห่านมั้งครับ อืม
เอ้ยหมาว้าโดนหมาแดกหัว
ไหวไหมครับไหวไหม
ต้องกินยาคูครับเอ้ยไม่ใช่โรตันเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
เกลียดหมาเว้ย
อี
แต่รักแมว อืม อืม
เฮ้ยจ้า โดนลม
อีหมาอย่ายุ่งหมาลูกเอ้ย
เอากำ หมาหมาแดกหัวหมาแดกหัว
อืมถีบลูกหมาถีบหมา
สไลด์
อืมเละไปซะ อืมอืมถังแก๊สยิงถังแก๊สข้างหลังมันง่ายดิ
แก๊ส
อาจารย์ เวละ กระสุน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 คิวพอยต์
เต็มหน้าไม่น่ายิงแก๊สเลย
เละซะ เยอะเยอะ อ๋อบินเลย
อ้าวนายเป็นไรอ่ะ
ยิงโดนถังแก๊สข้างหลังมัน
กระเด็นมาถึงนี่เลย
ออกไป
โอ้ยร้อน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 
เผื่อไม่สะใจออกไปอีกลูก ระวังระเบิดไฟครับ
อ้าวเหรอ เอาระเบิดไปกิน
ระเบิดขึ้น หมดไม่ไหวเลย ผมไม่เก็บกระสุนก่อน มีเยอะเลยฮะ ขาดอยู่วะ โอ้ไปเฮ้ย
สไนป์ยิงบ้าง
มีอะไรบ้าง
บานเลยกระสุน
แน่นอนนะ
เก็บยังไงก็เก็บไม่หมดแน่
โอเคกระสุนกระสุนปืนกลจะเยอะกว่ากระสุนนี่ ผมต้องเก็บแทน
โอ้กระสุนกระสุนปืนกลมันให้เยอะอยู่แล้วโอ้ยแสบหลัง โอ้ย
เฮ้ยลงไปจะเอากระสุนระเบิด ผมได้อยากได้กระสุนระเบิดเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวแดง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 
ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก
กระสุนกระสุนกระสุน ยิงให้ตายยิงให้ตายยิงให้ตาย
อืม
เพราะเธอ ที่ได้เจอ ใส่กระสุนก่อน
เอ้ยใจเย็นใจเย็นนางสาว
ไปนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมเก็บแล้ว
เอากำไม่เจอ กำลังจะเตะหน้าเลย ระเบิดแสงมาทำไมเนี่ย
เออไม่รู้เอามา
ปาปาใส่พวกกันเองหรือเปล่า
อ้า
<laughs> ไม่ปาใส่พวกกันเองหรือเปล่า
ก็โดนผมเนี่ย
<laughs> ก็ไม่รู้ระเบิดแสงไว้ทำไรอ่ะไว้ปาใส่พวกกันเองหรือเปล่า
ใช่ไหมครับ ไม่ปลาให้ซอมบี้มันแสบตาครับ
แต่นั้นก็เตะมัน
เฮ้ยไกลล่างไกลล่าง ระวังครับข้างหลังมีข้างหลังด้วย
เออปาระเบิดครับ มาเพียบเลย
เยอะครับเยอะ
โอ้ย
ไหวบอ เผา เผาเลย
สุก โอ้โหสุกเลย
สุกไหมสุกไหมเป็นระเบิดอย่างดี
สุก แล้ว
เออไป แบบชื่นใจ ชื่นลมชื่นใจครับ
ต้องรีบกินในด้วย
ไปครับใช้สเปรย์ก่อนเลย ระวังด้วยครับ
หลังนายอ่ะ
ผมอ้า
ว้า เลยเด็ก
เฮ้ย Boomer Boomer ครับ Boomer โอ้ย Boomer มาใหญ่ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริงต้องเจอนี่เฮ้ยระวังครับระเบิดวิ่งวิ่งวิ่ง เออ
วิ่งทางไหนอ่ะ
ก็ยังเด็กกันได้
หลบระเบิดกันเอง
ก็นี่ไงให้ Boomer มันล้มนะผม ต้องทำนี้ ผมต้องหากระสุนนี่แล้วล่ะไอ้เนี่ยกระสุนปืนยิงระเบิดอ่ะ อยู่ไหนวะ
มันจะเยอะไปไหนเนี่ย
เยอะใช้ได้ครับชอบดิเยอะมาก
เลือกตัวละครผิดแล้วเนี่ยน่าจะเลือกตัวละครอื่น
พี่น่าจะเลือกพวกตีถือปืนกลอะไรเงี้ยมันจะมีพวก
โอ้ยแมกนัม
ปืนนี่ด้วยเออ
ลีออนเนี่ย
รีออนก็จีครับ แล้วแต่ก็บอกตัวบอกแล้วตัวละครที่ตัวเองถนัดครับผม
โอ้ยแมกนัม โอ้ยแมกนัม
โดนลูกซองยิง เอ้ยอะไรบินวะ
เฮ้ยใช้หลังหมีเต็มหลัง
โอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะลูกเอ้ย แซ่บ อ่า แนวนะ
โอ้โหหมาไซคอ
สเปรย์ ช่วยได้
ว่าโบตันกินก่อน
เปลี่ยนกระสุนก่อนมึงได้กระสุนระเบิดแบบใหม่มารู้รู้เลย รู้เลยรู้เลย
เอาโหติดเกาะโอ้โหตัวไซคอหลัง
รู้เลยลูกเอ้ย อ่ะเฮ้ยเตะเริ่มเป็นกระสุน บินแล้ว
เอาระเบิดกิน
อ้าวิ่งเลย นะครับกระสุนจะหมดเอ้ยเวลาจะหมดแล้ว
มันมันมีอะไรให้จะเก็บแล้วอะ
อี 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 วิ่ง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 ลูกเอ้ย เปิดดิเว้ยเอ้ยสั่งลูกเอ้ย
โอ้แมกนัมเต็มหลัง
วิ่งมาทำไม อืม เฮ้ยมูเมอร์มูเมอร์
ใช่บูมเมอร์ทางนี้ก็มีเหมือนกัน
ว้าชนะครับผม แต้มได้ประมาณแปดหมื่นสี่ โอ้โหกว่าจะรอด
มันก็ได้เหมือนกันแหละ
กว่าจะรอดครับผมเหนื่อยชิบหาย เฮ้ยแล้ว เอส เอส โอ้แจ่มมากครับโอ้เราก็ผ่านไปอีกแล้วนี่แหละครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามมานะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
โอ้ย